สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของร้าน Nick cowboy Shop คร่าวๆให้สักนิดหน่อยนะครับ ป๊า MaWin อยากถามว่าทำไมป๊าถึงมาขายรถยนต์มือสอง
อยากรู้เหรอ MaWin
ครับ
งั้นเดี๋ยวป้าเล่าให้ฟังแล้วกัน นะ ว่าทำไมถึงต้องมาขายรถยนต์มือสอง ตอนนั้นอ่ะป้าเริ่มทำ รถยนต์มือสองตอนปี 58 MaWin กำลังจะคลอดพอดีเลยตอนนั้นอ่ะแต่ตอนนั้นอ่ะก่อนหน้าที่ป้าจะทำรถยนต์เนี่ยป้าทำพวกเครื่องหนัง แนวคาวบอย แล้วก็ ทำงาน handmade ทั้งหมด ถึงได้ชื่อว่า Nick cowboy คือป้าชอบ นะ แล้ว พอ MaWin คลอดขึ้นมาเนี่ย ป้ามานั่งคิดแล้วแหละว่า ถ้าเกิดว่า เราทำเครื่องหนังไปตลอดไปเนี่ย ลูกค้า เขามาหาป้าเขาไม่ได้มาหา MaWin ป้าก็เลยต้องหาวิธีที่ว่าอยากให้มีอาชีพที่มั่นคง เพื่อรองรับ MaWin เป็นวันข้างหน้า ก็เลยต้องมานั่งคิดว่า ขายรถยนต์มือสองดีกว่า เพื่อวันข้างหน้าสมมติว่า MaWin จบมาเนี่ย MaWin ก็ยังมีอาชีพที่ ทำงานได้ แล้วก็ เป็นเจ้านายตัวเอง แต่ป้าไม่ได้บังคับนะ ว่า จะให้ MaWin ต้องอยู่ขายแต่รถยนต์มือสอง คือป้าให้เต็มที่ให้อิสระกับ MaWin เต็มที่อยากทำอะไรทำ ทำไปไหนไม่รอดกลับมาหาป้าเนี่ยป้ามีอาชีพให้อยู่แล้วคือรถยนต์มือสอง
ครับ แล้วตอนนั้นป๊าเริ่มทำรถป๊ามีเงินทุนกี่บาท
ตอนนั้นป้า มีเงินอยู่150,000เพราะว่าเงินทุนก้อนสุดท้ายแล้วคือ150,000ตอนนั้นป้าคิดอยู่อย่างเดียวเลยว่า เราต้องมีรถดีๆขับสักคันหนึ่งแต่เงิน150,000ป้าเนี่ย จะมาซื้อรถดีขับ แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาผ่อน ป้านั่งคิดอยู่ตั้งนาน ป้าก็เลยไปหา ลุงเอกที่เราไปนั่งกินข้าวหน้าเป็ดเมื่อวานอ่ะ
อ๋อครับ
นั่นแหละ ป้าก็ไปนั่งคุยกับแก เพราะแกตอนนั้นลุงเอกแกก็ขายรถ ก็ไปถามลุงเอกว่า พี่ ขายรถยนต์มือสองดีไหม ลุงเอกก็บอกว่าดีนิก ดีเลยพี่สนับสนุน ลุงเอกเป็นคนเอารถให้ป้าขายคันแรกเลยนะ
ครับ
3 คัน เดือนนั้นนะป้าขายรถ ของลุงเอกหมดไปเลย3 คัน ป้าโคตรดีใจเลยเป็นโอ้ยได้เงินเยอะมากอันนั้นอ่ะ ป้าเลยพอรถ ที่บ้านลุงเอกหมดไปเนี่ย ป้าก็เริ่มไปหารถด้วยตัวเอง ไปซื้อที่เชียงใหม่ หาซื้อ รถที่เชียงใหม่ตามเว็บต่างๆพอไปเนี่ย
ครับ
เราก็ได้เจอพรรคพวก เจอคนรู้จักอีกมากมาย
ครับ
แต่ตอนนั้นอ่ะคือ เรายังเป็น เด็กใหม่ในวงการรถมือสอง มันก็ ค่อนข้างที่จะ มีแบบว่า เราไม่เก่งประสบการณ์เรื่องการดูรถดูอะไรแต่ก็ยังขายได้นะ ก็ผ่านมา ได้ ก็ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะเหมือนกัน กว่าจะมาถึงวันนี้ได้
แล้วป๊าขายได้ทุกเดือนไหมอะครับ
ก็ขายได้ทุกเดือนนะMaWin ช่วงก่อนเนี่ย เดือนหนึ่งอ่ะป้าขายอยู่ 4-5 คันนะเริ่มแรกๆก็2 คัน3 คัน พอนานๆเข้าเนี่ยป้าเริ่มรู้จักคนเยอะเริ่มเจอคนมากมาย การที่เรารู้จักคนเยอะเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะรู้ป่ะเพราะอะไรไหมเพราะ เขาจะคอยเกื้อหนุนเรา คอยแบบสนับสนุนเรา ถ้าMaWinสังเกตไหมทำไม ป้าไปไหนก็จะมีแต่คนรู้จัก
สังเกตครับ
นั่นแหละคือเราอ่ะ เราไปเนี่ย เราไปหาเพื่อนเพื่อนพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยคือมิตรภาพ
ครับ
ที่ป้าถึงบอกเลยว่า ไปไหนไม่มีวันอดตาย พอเรารู้จักคนเยอะขึ้นเนี่ย มันก็เริ่มกว้าง เราขายได้เดือนหนึ่ง6 คัน7 คันเป็นแบบนี้มาตลอด
ครับ
มันก็อยู่มาได้ตลอด
แล้วป๊ายังขายไม่ได้แล้วเดือนนี้ป๊าขายไม่ได้ป๊าจะทำยังไงอะครับ
มันต้องได้ดิMaWin เพราะป้าต้องเชื่อในสิ่งที่เรายังมีความศรัทธาอยู่
ครับ
ถึงเดือนที่แล้วเนี่ยเรา ยังขายไม่ได้ แต่เดือนนี้ ป้ายังมีMaWinอยู่นะ
ครับ
ยังไงครับป้าก็ต้องขายได้ จะขายได้มากได้น้อยแค่ไหนก็ป้ายังไม่รู้เลยแต่ ป้าคิดว่าMaWin เป็นตัวช่วยให้ป้าต้องได้ขายแน่นอน
ครับ
ถ้าMaWinอยู่กับป้าเนี่ย ยังไงอ่ะ เดือนนี้เราต้องได้เปิดบิล ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เพราะMaWinเป็นตัวช่วยป้า ใช่ไหม
ใช่ครับ ไอ้ป๊าMaWinจะช่วยขายอีกแรงหนึ่งเรา จะต้องผ่านมันไปให้ได้
ดีมากลูก
ครับ
เราสองคนอ่ะมันต้องผ่านไปนะ
ครับ
แค่นี้มันเป็นบททดสอบของเราเอง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันต้องผ่านไปให้ได้
ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวประวัติของร้าน Nick cowboy แล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ของเราด้วยนะครับ และอีกเรื่องใครสนใจรถอะไรโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0899527844
วันนี้นะครับก็ พวกเราสองคนนะครับ Nick cowboy แล้วก็
MaWin ครับ
ขอลากันไปแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ